เช็ดกล้องนิดนึงแดดส่องโอเค <laughs> เย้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 โอเคเออหวังว่าจะไม่ตกนะ หวังว่ากล้องจะไม่ตกนะเออไปทุกคน Yeah, you say hello. Hello, come on in. Yeah, ride your bike. เออมืดไหมทุกคน เออเอออืม Okay. Hello. Yeah. You right around? No. Hey, right over there. Okay then. เออยังไม่มีคนดู เออ Yes. Then I go over there. Come on. Come on. Yes. You go over there. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. เออโอเค เออ Beep. Yes. Come on in. You say hello. สวัสดีครับ Yes. Yes. สวัสดีครับวันนี้จัสตินเล่นอยู่หลังบ้านครับ ไม่ได้ออกไปไหน เออ สวัสดีทุกคนนะคะเออเล่นอยู่หลังบ้านค่ะวันนี้แดดดี แดดออกดีแดดดีกะสิอุ่นๆแน่เด้อพี่น้อง Yes. พาเด็กน้อยเล่นอยู่หลังบ้านพี่น้องมารับวิตามินดีเนาะค่ะเนาะ มีแดด เออ You okay? วันนี้บ่ได้ออกไปไสค่ะ แดด มารับแดดหลังบ้าน อ่ะ ฮัลโหล อายุสวัสดีครับ You say hello. Yeah. <laughs> Good boy. You ride your bike? Are you show fan club how to ride on your bike? Wow, the big bike there now. Yes. Whoa. You want to ride your bike? Okay then. Bye. Show how to ride. Thank you. Bye bye. Hey dear, I am new subscriber. Oh, thank you very much, Ran. Ran or Ran. Sorry if I call your name wrong. Yeah, nice to meet you. Thank you very much. Yeah, I'm in UK. Oh, you are in London. Yeah. Yes. Thank you very much for subscribe. Thank you. Yep. สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ พาลูกเล่นอยู่บ้านวันนี้ เล่นอยู่หลังบ้าน ปั่นจักรยาน เอ๊บ <laughs> ปั่นจักรยานเล่นหลังบ้าน ว้าว Yes. Oh, what do you say? Yeah. Yeah. I from Thailand. Yes. I from Thailand. เออ <laughs> ทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้เอมี่ก็ยังเสียงแหบๆอยู่นะคะ เจ็บคอยังไม่หาย เป็นหวัดยังไม่หาย เจ็บคอ ออกมารับแสงแดดค่ะทุกคน รับแดดอุ่นๆเนาะ อยู่หลังบ้านกับลูกชาย ลูกชายก็เป็นหวัด น้ำมูก กืดๆเลย I been to Bangkok. Oh yeah. It's nice in Bangkok. Hello. Rank is but my dear, he is because I'm mother. Ah, what's your kid? Yes. Thank you very much. Thank you everyone. Yep. Thank you.
How are you? <laughs> I don't know. <laughs> I don't know. You both talk together. <laughs> Hope everyone okay. Yep. เออ รุนรุนรุน Yeah. สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อืม อ่า <laughs> I hope everyone okay. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เราอยู่หลังบ้าน Hello. Yeah, you say hello. พาลูกเล่นหลังบ้านค่ะทุกคน ถ้าอยู่ในบ้านเขาก็จะดูจะเล่นแต่จะดูแต่การ์ตูนนะคะ ก็เลยพาเขาออกมาเล่นข้างนอก จะได้ออกกำลังกายเนาะเออ อืม เดี๋ยวจะถอนหญ้าตรงนี้ทุกคน หญ้ามันขึ้น อืม อืม Yeah, party. Have a party. Yes. You want to help mommy? Okay then. อ่ะ เก็บ เออ We have to put in the bin. The bin is outside. Can you leave it by here? เออ Hi, Justin. <laughs> Hi. <laughs> อืม Okay, that's a good boy. Yes, you are a good boy. You help mommy. Yes, you help mommy. เออ Yeah. Whoa, your nose. Yes. Look, let mommy wipe your nose. อืม Yeah, he's good boy. Like to help me do homework or anything. Yeah, thank you. Up, get up. Mm. Come on then. You want to see what it is? You want to see what it is? Mm. Mm. What part of UK are you from?
We from South Wales. Yeah, South Wales. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ออกมารับแสงแดดกันค่ะทุกคน แสงแดดอุ่นๆ รับแสงแดดอุ่นๆกันค่ะ <laughs> ลูกชายเดินออกกำลัง วันนี้แดดออกเลยได้ซักผ้าตากยาวเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าแดดมันจะออกนานไหมเนาะ เพราะว่าปกติ แดดออกแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ครึ้มอีกแล้วทุกคน เข้าหน้าหนาวมันก็จะครึ้มๆเนาะ ตอนเช้านี่7 โมงเช้ายังไม่สว่าง ยังมืดอยู่เลย What you doing?
Two,
Wow. You clean the floor for mommy.
6,
Mama. Yes. No, you cannot go up there. No, mommy cannot do it. Can you come to Dubai here? Dubai here for mommy. Yes. Okay then. Dubai here. Yes. ถอนหญ้าออกนะคะทุกคนเมื่อกี้ เขาก็เลยมากวาดให้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคน ก็มาไลฟ์คุยกับเพื่อนๆเนาะ พอดีอยู่บ้านกันสองคน อยู่บ้านกันสองคนแม่ลูก ก็เลยได้มีโอกาสมาไลฟ์เนาะ เราจะทำแค่ตอนที่พ่อเขาไม่อยู่นะคะทุกคน <laughs> ถ้าพ่อเขาอยู่เราจะทำไม่ได้ ก็เลยมีเวลาก็มาทำเนาะ เก็บไปทีละนิดค่ะทุกคน ใครที่ทำช่องเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาทักทายฝากเนื้อฝากตัวเนาะ คือเขาเรียกอะไร เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เข้ามาพูดคุยกันเนาะ ว้าว นกวิ่งผ่าน เขาเห็นเขาตื่นเต้น <laughs> วิ่งตามนก Yes, where the bird gone? Where the bird gone? Over there. Fly on the sky. Yes. วิ่งชอบวิ่ง What's that? Oh, where is gone? There. Whoa. Uh oh. โอ้ อืม อืม เหมือนเสียงรถมาหรือเปล่า เออ อ๋อ ไม่ใช่ สงสัยจะข้างบ้าน <laughs> สงสัยจะข้างบ้าน เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่ทางบ้านเราเป็นยังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน What's that?
Tata.
Oh. What a beep, beep, beep.
What?
No, don't touch it. เออ Look. ขี้มูก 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 เป็นหวัดน้ำมูกไหล ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Yes. โอ้ ครับ Put it down. Put it down. Yes. Good boy. You want to ride on your bike? Okay then. พาลูกเล่นอยู่หลังบ้านค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้กินโชว์นะคะ ไม่ได้มีอะไรกินวันนี้ คือเพิ่งกินไปแล้วอะค่ะ เพิ่งกินไปแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้มากินอะไรคุยกับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่หลังบ้านกับทุกคน อยู่หลังบ้านออกมารับแดดเนาะ ลูกก็จะเล่นวิ่ง วิ่งวนอยู่นี่แหละ วันนี้ไม่ได้พาไปสวนสาธารณะ ขอโทษนะคะทุกคน Excuse me ดูลูกไปด้วย ไลฟ์ไปด้วย <laughs> โอเค No, you're not okay. No. เออ Where your bike? Yay. <laughs> เออ โอเค อืมอืม อืม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เออ Yes. No, not go in there. ว้า เออ You say hello. เออ สวัสดีครับ วันนี้จัสตินเล่นอยู่หลังบ้านครับ You say hello.
No.
No, you don't want to say hello. เป็นหวัดดูสิขี้มูกนั่น <laughs> ไม่อยากให้เช็ดขี้มูก เช็ดเองปาดไปทั่วแก้มทุกคน แล้วแก้มก็จะแตกเนาะเด็กน้อย เนาะ <laughs> ว่าแต่สิเช็ดขี้มูกให้นี่แล่นหนีโลด อากาศหนาวทุกคน มือไม้ก็แห้งหน้าก็แห้งเนาะ ผิวแห้งเบิด หน้าหนาวนี่เบิ่งบ่ได้ดอกแห้งเพราะปานนั้นผู้เฒ่าล่ะเอา แต่ว่าก็เฒ่าแล้วล่ะวะ ก็เฒ่า เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ออกมารับแสงแดดค่ะ รับแสงแดดอุ่นๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ เสียงก็ยังแหบๆคือเก่าเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้อันหายเนาะ ว้าว เล่นกับลูกอยู่นี่ล่ะค่ะ เป็นหมู่ลูกอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ออกไปทางนอกเนาะ เพราะว่า เขาเป็นหวัด เออ เป็นหวัดก็เลยบ่อยากให้ไปถูกลมถูกอันนั่นหลาย เพื่อนๆเป็นจั่งใดแหน่สำบายดีกันบ่คะสำบายดีกันบ่ เข้ามา เซฮายสบายดีกันเนาะค่ะเนาะ แอะแอะ เล่นหยังนั่น เออ เล่นแต่แนวอัน เปลี่ยนเด้ เสื้อผ้านี่ได้ซักมือเอา มื้อใดพาไปสวนอันสนุกสวนสาธารณะนี่ เปลี่ยนขี้ตมกลับมาพี่น้อง ได้มาซักมือเอามื้อใดก็ได้ เพราะว่าเอาใส่เครื่องมันบ่ร้อนเนาะค่ะเนาะ ได้มาซักมือ ผู้เดียวใส่อั่น3ชุด4ชุดมื้อหนึ่งนั่นบ่ชนะสิเปลี่ยน บัดนี้ก็อากาศหนาวครึ้มบัดนี้ ตากข้างนอกก็บ่แห้งต้องได้ไปอบ บ่คือบ้านเราเนาะพี่น้อง บ้านเรานี่แดด มีแดดดี เพิ่นย่างไปเล่นเว้าอยู่ผู้เดียว แม่ก็เว้าอยู่ผู้เดียวคือกัน ลูกก็เว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> จักแม่นตาอยากหัวเนาะ <laughs> แม่ก็เว้า ลูกก็เว้า เอา เว้าอยู่ผู้ละหม่องผู้ละนั่น ว้าว เออ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องหยัง <laughs> เฮาสิมาเว้าเรื่องหยังกันมื้อนี้ เออ มื้อวานนี่เว้าเรื่องอันสมัยเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง สมัยเฮ็ดงานโรงงาน อันนี้ก็อัน จักสิเว้าเรื่องหยังพี่น้อง คันมีผู้มาเว้ามาถามนำก็พอได้ชวนกันคุยเด้พี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ เห็นแม่นั่งก็นั่งคือกัน เออ That's my boy. <laughs> เออ Thank you everyone for watching. เออ Bye bye. You want to bye bye now? Bye.
Bye.
Whoa, you kick it. Where the ball? Where the ball? <laughs> เออ Where the ball? เออ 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 In the house. Bye. Where the ball? Oh no. Okay, come on then. Oh, mommy have to clean. Mommy have to clean. Your valley is dirty. Okay, go over there. Mommy clean it later. เออ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ เออ วันนี้เล่นหลังบ้านกับลูกชาย เตะบอลครับ มาเร็ว คิก เออ เตะมา เตะมา วันนี้มีแดด แดดดี ออกมารับแสงแดด รับวิตามินดีกันครับ Kick to mommy. Yes. One, two, three. Kick. เตะมา เออ ว้าว ชึบ เออ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้จะมาเล่นกับลูกอยู่หลังบ้านนะคะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนก็อยู่กับลูกนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ Justin, you want to play football with mommy? Come on then. เล่นเตะบอล เออ บอ เร็วๆ โอ้ เออ อ้าว kick มา เออ Kick the ball. Thank you. You go over there. เออ Kick. Are you still in there, Justin? No. <laughs> Up. Yeah. Go to get it. Kick it. มา ไป เออ วันนี้เล่นกับลูกอยู่หลังบ้านค่ะทุกคน เออ รับแสงแดด รับวิตามินดีกันค่ะ วันนี้แดดอ่อน แดดออกดีดีมานี่ แน่แน่ล่มแล้ว วันนี้ก็เปลี่ยนอีกเด้บัดนี้เสื้อผ้านั่น เออ Get up. On then. You hide the ball. <laughs> เออ โทรศัพท์ก็หลายอำอาย เอิบ โอ้ย บ่สนาสิล่ม สิได้ซักอีกแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ อันนี้ Don't I pick it up. เอา โอเค เออ What the noise?
Dad.
No, not daddy. Not daddy. It's the noise. เออ Someone make the noise. You want to say hello? สวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ วันนี้พาลูกเล่นอยู่หลังบ้านค่ะทุกคน ใครรับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ เข้ามาทักทายกันได้เนาะ What's the matter? What you for? No? เบิ่งขี้มูก เป็นหวัดทั้งแม่ทั้งลูก ขี้มูกกืด Ball. Where the ball? Go to get it. There.
Yes. Yeah, you want mommy to kick it? No? No? You want to do it? เออ <laughs> It stuck. It stuck. Mommy help. เออ จั่งซั้นนั่น คันบ่มีไผเว้านำเนาะค่ะเนาะ ก็สิจบไลฟ์ส่ำนี้เด้อนะคะเด้อ บ่รู้สิเว้าหยังเนาะค่ะ บ่รู้สิเว้าอิหยัง เว้าอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวสิพาลูกเล่นก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพาลูกเล่นก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ บ่รู้สิเว้าหยังเนาะ มื้อนี้คำเว้าบ่หลาย <laughs> คำเว้าบ่หลาย เอาลุกทำแม่ Up up เออ เสียงก็แหบๆเด้อพี่น้อง เป็นหวัด เสียงก็แหบๆเป็นหวัด พาลูกเล่นอยู่หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง แดดออก แดดออกดีดี เออ I think I have to finish now because I have to look up to my boy. Yeah. I don't know what to talk about because today <laughs> I You alright? เออ เออ จะจบไลฟ์ดีไหม สวัสดีค่ะทุกคน Wow, don't do that. ไปก่อนนะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ถ้ามีโอกาสเนาะ ไลฟ์นี้ขอบายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ